สูตรคูณแม่ห้าห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบ สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่
เยี่ยม
คูณแม่สามสามหนึ่งสามสอง
เอาใหม่ สูตรคูณแม่สาม
จุดคูณแม่สาม สามหนึ่งสามสามสองหก
เอาใหม่ ไม่ต้องไม่ต้องอาย
สามสามเก้าสาม
สามหนึ่งสาม เอาใหม่ ออกเสียงชัดๆกัน
สามหนึ่งสามสามสองหก
ตะกี้เสียงแม่ติดขอโทษ อ่ะ เอาเลย ไป
สามหนึ่งสามสองสอง
เอาใหม่ ถ้าผิดไม่เป็นไร เอาใหม่ เดี๋ยวแม่ไปตัดออก สามหนึ่งสามเลย
สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดสามสิบเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบหก
สูตรคูณแม่สามก่อน
สูตรคูณแม่สามสามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหก สามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดสามสิบเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบหก อ่านหนังสือ สูตรคูณแม่สี่ค่ะ
อือฮึ
สูตรคูณแม่สี่สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่ เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปด สามสิบสองสี่เก้าสามสิบหกสี่สิบเป็นสี่สิบสี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสอง สี่สิบสองเป็นแปดสิบ
สี่สิบแปด สี่สิบแปด
สี่สิบแปด
อันนี้เราซ้อม เราซ้อมสักสองรอบ เพราะมันเพราะเดี๋ยว
แม่ สูตรคูณแม่สี่สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่ สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสิบสองสี่เก้าสามสิบ หกสี่สิบเป็นสี่สิบสี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด สูตรคูณแม่สี่สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสิบสองสี่เก้าสามสิบหกสี่สิบเป็นสี่สิบสี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสองเป็น สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด
เยี่ยม
สูตรคูณแม่สี่สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสิบสองสี่เก้าสามสิบหกสี่สิบเป็นสี่สิบสี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสองเป็น สี่สิบสองเป็นแปดสิบหก
สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด
สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด
แม่ขอเอารอบจริงอีก
สูตรคูณแม่สี่สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสิบสองสี่เก้าสามสิบหกสี่สิบสี่สิบสี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสองเป็นแปดสิบ
ขอสี่สิบสองเป็นสี่สิบแปดอีกรอบ
สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด สูตรคูณแม่ห้า ห้าหนึ่งห้าห้าสามสิบห้าห้าสาม
ห้าสามสิบห้า
ห้าสามสิบห้า
ท่องมาเลยอันนี้ซ้อม ห้าสี่ยี่สิบ
แม่ขอเรื่องใหม่ได้ไหมเนี่ย
ได้
สูตรคูณแม่ห้าห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบ สูตรคูณแม่ห้าห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบ
<laughs> เอาเลย
สูตรคูณแม่ห้า
เอาใหม่
ห้า
พูดติดกัน
สูตรคูณแม่ห้าห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบ สูตรคูณแม่หก
เดี๋ยวเอาใหม่ดิเพิ่งพอแตะปุ๊บแล้วค่อยแล้วค่อยเริ่มอ่ะ
สูตรคูณแม่หก
ไม่เอาเอาใหม่
สูตรคูณแม่หก หกหนึ่งหก หกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสามหก หกสี่ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบหกหกสามสิบหกหกเจ็ดสี่สิบสองหกแปดสี่สิบแปดหกเก้าห้าสิบสี่หกสิบเป็นหกสิบหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหกหกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง สูตรคูณแม่หก หกหนึ่งหก หกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบหกหกสามสิบหกหกเจ็ดสี่สิบสองหกแปดสี่สิบแปด หกเก้าห้าสิบสี่หกสิบเป็นหกสิบหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหกหกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง
เยี่ยม